ไปแล้วพูน นะครับ เห็นฟองขึ้นวะ ไปพูนละไป สวัสดีครับพี่ๆน้องๆสุภูสุขคนนะครับเนาะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับทัดเดินดงนะครับ Channel นะครับเนาะมื้อนี้นะครับ ก็ เสียเอาเตามาปล่อยนะครับมาให้นะครับพอดีได้แวะมาให้นะครับก็ หนองนะครับมันไปใส่ใส่นะครับ ใส่ดักปลานะครับได้เตามาสองตู้นะครับ เด็กอยู่แถวบ้านครับก็เลยขอสื่อต่อนะครับ มาสื่อต่อจากน้องนะครับแถวบ้านเอามาปล่อยนะครับ เพื่อมันสิ เอามาปล่อยเป็นสิริมงคลนะครับเนาะก็พอดีได้ยาวได้ มาเบิงไฮเบิงหน้านะครับเนาะนี่นะครับก็เป็นปลาเขา แล้วก็ปลาอ้อยนะครับเนาะเดี๋ยวสิพายางเบิงครับเดี๋ยวสิเอาเตาไปปล่อยก่อนครับ ไปครับ สิพาไปเบิง นะครับเนาะ ครับ ได้มาสองตัวครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ มาเสียมาปล่อยครับ ซื้อจากน้องแถวบ้านมา นี่นะครับเป็นเตานะครับสองตู้นะครับเนาะเสียมาปล่อยนะครับเนาะ เป็น สื่อมาจากน้องครับ สองตู้ครับเห็นไหมครับ นะครับเนาะก็ เพื่อชีวิตนะครับมันสิดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอามาปล่อยอยู่ในคลองนะครับคลองอยู่ไฮนะครับ นี่ก็แวะเขามาไฮครับเบิ้งไฮ ไป ไปลูกหลานไป ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ นี่นะครับ เริ่มโผล่โผล่หัวขึ้นมาแล้วครับโผล่หัวออกแล้ว อีกตัวหนึ่งไปพุ่นนะครับ เห็นไหมครับเห็นนะครับ นี่ครับนี่เห็นไหมครับ ไปลูกไปไปแล้วครับ ไปแล้วพูน นะครับ เห็นฟองขึ้นวะ ไปพุ่นละไปลูกไป นี่นะครับอีกตัวหนึ่ง ไปลูกไป นะครับเนาะ นะครับ ปล่อยอยู่คลองครับ นะครับ มาปล่อยอยู่หน้าครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้นะครับ ผมปลูกเขา นะครับ ปลูกแค่ สองงานน้อยๆนะครับ นี่นะครับ ปลูกไว้ ให้ ไก่ครับเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่ส้น ปลูกไว้ให้ไก่มันกินนะครับ แล้วก็ปลาอ้อยครับ ปลาอ้อยนี่ยาวไปพูนครับ ปลาอ้อยสิบ สิบห้า สิบห้าให้ กับอีก งานกูกลัวบ่ครับแต่จำบ่ผิดเนาะ มาให้ครับ อยู่มือนี้ผ้า มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ทงไฮ่ทงหน้าเนาะครับ นี่นะครับ ปลูกบ่ปลูกไว้ให้ไก่ บ่ค่อยงามส่ำใดดอกครับหญ้าหลาย โอ้ เขียดบ่ นะครับ ยาวไปพูน ปลาอ้อยครับ หน้ากับ บ้านเขาไว้ให้ไก่มันกินนะครับเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับมื้อนี้ แรงๆนะครับ เสียงเขียดอีแอมันห่องมันห่อง บ่ได้ปลูกหลายแต่ปีก่อนนี่ อันนี้ปลาอ้อยนี่ผมว่าแต่ปลูกปลูกได้สองปีนะครับ ตามจริงปลูก ตามจริงบอนนี่เป็นสระนะครับนี่ ตามจริงบอนนี่เป็นสระนะครับปลูกแค่บอนนี้เอง ปลูกได้ซ้ำนี่แหละ แต่ยาวไปพูนนะครับเนาะ ตามจริงบอนนี้ก็ปลูกยูคานะครับแล้วก็เป็นสระ ขั้นเอ่อขั้นเป็นคู่นะครับปลูกยูคาไว้ขั้นคู่ เทิงคู่ นะครับ แต่ดอนแล้วก็จ้างแม่คู่นะครับมาขุดกบนะครับ เอาดินมาที่ นะครับ เบิดหลายครับ ไปเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีนะครับกลับมาก็ได้เฮ็ดได้ถม ถมถมสระครับแล้วก็ปลูกข้าวนะครับ ว่าสิเฮ็ดกระท่อมน้อยๆนะครับว่าสิเฮ็ดกระท่อมน้อยๆนะครับ อยู่ เวลามาให้มานา จะได้อันนี้นะครับ ได้พักได้ อันนี้ ตามจริงมันเป็นคู่สระครับบนนี้สูง นะครับเป็นคู่สูง ปากปากทางฝุ่นก็จะเป็นสระนะครับ แล้วก็กบกบบ่หมดครับเงินบ่พอนำ นะครับเหลืออยู่น้อยเดียวเอง อยู่ประมาณ เกือบหารถนะครับก็น่าสิเต็ม น่าสิเต็มแองนะครับเต็มสระ แต่มันบ่ บ่บ่เต็มนะครับ เอาดินมา เข็นดินมาไกลนะครับ รถละร้อยห้าสิบนะครับเนาะ หกล้อเล็กนะครับเป็นหกล้อน้อย นะครับ ครับ บรรยากาศย่ำแรงนะครับเนาะ นะครับเหลืออยู่บ่หลายครับถมได้ซ้ำนี่ งบประมาณบ่พอ นะครับ สิพามาเบิ่ง อู้มีหอนนกกลุ่มครับ ป๊าด ก็น่าสิลึกเติบอยู่เนาะครับนะผมว่า เพราะว่า ส่งเงินมาให้ตา นะครับเราถม บ่ได้มาเบิ่งหน้างานนะครับตอนนั้น นี่นะครับก็อยู่กับบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนานะครับเนาะ พูนปลาอ้อยก็ยาวไว้พุ่นนะครับ ปลูกไว้ให้ไก่ปลูกเขาไว้ให้ไก่นะครับ เอาละครับเนาะ เอาละครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับทัดเดินดงนะครับก็ขอ จบคลิปไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ